หนุนสวยมากนะครับผมโอ้ผมไม่เคยมาขับทางนี้เลยนะครับผมโค้งเขาติดดินไ <Yahoo! S 1> ว้เหมืนในนักแข่งอเอเหมือนนักแข่งเลย

็มาต่อจากตรงนี้นะครับผมโอเคจากที่เรามาทางนี้นะโอ้เท่จริงก็มาไกลอยู่นะครับผมโอ้เหลือบหลุดของเว้ยเยดเท่ yes, ไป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  <Whoa. S 1> ไปเ,เออได้ยินกูหมแมเอยอย่าขับเร็ว uh. บักบุกห้าสวนอย่าขับเร็วโอ้พระเจ้าจอดมันยอดมากอ็บ้านอะไรเหมือนวัดเลยวะ บาทรงวาเซียวมากนะครับผมวันไหนดูจะโดนจับที่นี่บ้านดอนดูนะครับผมใครเคยมาก็แฟนขับบ้านดอนดูกูมีไหมวะเช็คก,ก่อนไหนใครเป็นแฟนขับบ้านดอนดกูก็ไอคอมเมนต์หน่อยนะครับผมอ่าพอดีผมผ่านทางนี้นะคอมเมนต์ให้ผมสักหน่อยนะโ <Okay. S 2> อเคอ บางทีมองไม่เห็นรถนะครับผม แตกข้าวก่อนนะครับผมผมหิวข้าวแล้วแมเออไปบ้านทางไปห้องน้ำ นะอะไรไปกินเข้าเดียนี่เดียนี่นั่นไว้จอต้องนั่ง โอเคเดี okay, ๋ยวเราแวะกินข้าวที่สวนกลางนาครับผมไปโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านไอ้สวนกลางนานะครับผมเดี๋ยวมันบอกว่ามันออกไปได้แล้เวเราก็ออกไปทางนู้นแหละไป เราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับเพื่อไปสถานที่ท่องเที่ยวที่นาเชือกนี่แหละ<อ>ทำไม <c oughs> เอาอะไรเอากล่องตัวนี้ ยังไม่ได้ถ่ายเลย <Okay. S 2> โอเคโห้องแน่ห้องน้้นน่ะโอเค กูต้องมาทำภาพใฟ้ัันอีกหาความเงย้ย You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man. You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, though. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions. They block in your vision. But no, you can't listen. That shit is all fishing. 一点。Oh, yet, yet.